ในโลกปัจจุบัน Gen Z เผชิญกับความท้าทายพิเศษในความสัมพันธ์และโซเชียลมีเดีย มาดูสัญญาณเตือนภัยที่ควรระวังกัน สัญญาณเตือนที่ 1 การควบคุมและติดตามมากเกินไป ความสัมพันธ์ที่ดีต้องสร้างบนความไว้วางใจ ไม่ใช่การเฝ้าระวัง การทำดีมากเกินไปแล้วตามด้วยการแยกตัว เป็นรูปแบบที่อันตราย ความรักแท้ไม่ต้องการให้คุณตัดความสัมพันธ์กับเพื่อนและครอบครัว สัญญาณเตือนที่ 2 วิถีชีวิตปลอมและค่านิยมผิวเผิน อย่าหลงกลบุคลิกออนไลน์ที่สร้างสรรค์อย่างประณีต เพื่อส่งเสริมมาตรฐานที่เป็นไปไม่ได้ แรงกดดันในการรักษาภาพลักษณ์ออนไลน์ที่สมบูรณ์แบบ อาจทำให้เหนื่อยล้าและโดดเดี่ยว ความเป็นธรรมชาติสำคัญกว่าจำนวนผู้ติดตาม สัญญาณเตือนที่ 3 การแก๊สไลท์และการจัดการทางอารมณ์ เชื่อใจสัญชาตญาณของคุณ ถ้ารู้สึกว่าผิดปกติ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริง การหลุดพ้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่จำเป็น ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เคารพขอบเขต และสนับสนุนการเติบโตของคุณ จำไว้ คุณสมควรได้รับความเคารพ ความจริงใจ และการเชื่อมโยงที่แท้จริง เชื่อใจตัวเอง ตั้งขอบเขต และอย่าปล่อยให้พฤติกรรมที่เป็นพิษเข้ามา